สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาชีพใหม่ทิดกาโตะหลังสึกก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมและโลกโซเชียลให้ความสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวของอดีตพระกาโตะอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังวัย ยี่สิบสอง ปีกับตองสาววัย สามสิบเจ็ด ปีที่ออกมายอมรับว่าแอบมีความสัมพันธ์กันโดยกาโตะอ้างว่าเจออีกฝ่ายมายั่วยวนและพลาดเพราะยังอายุน้อยจนต้องลาสิกขาออกมานั้นล่าสุดวันที่ห้าพฤษภาคมหกห้าอดีตพระกาโตะได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ผ่านข่าวช่องแปดโดยมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้โดยเจ้าตัวได้บอกว่าก็หวังไว้ว่าเมื่อได้รับความเมตตาพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆแฟนคลับได้รับความเมตตาแล้วหลังจากนี้เมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็อาจจะมาทำกิจกรรมสนุกๆขายของออนไลน์ทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมโน้นคลายเครียดไปก็หวังว่าทุกคนจะมีความเมตตาเมตตาพระกาโตะด้วยความที่เหตุเกิดขึ้นผมก็ยอมรับความผิดทุกประการและยอมรับด้วยเจตนาจริงไม่ได้เสแสร้งพร้อมทั้งกล่าวอีกว่าฝากเมตตาให้อภัยลูกด้วยอายุยังน้อยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการตอนนี้ผมออกมาโลกภายนอกแล้วหวังว่าจะได้รับคำแนะนำจากทุกคนนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ